พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปั่น
เป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงจะหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับร้านแรกวันนี้ครับแนะนำร้านนี้เลยครับ MARI Crepe and Coffee Roaster ครับตั้งอยู่ที่เอกมัยซอย 10 ครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับอิ่มอร่อยครบ500 บาทครับรับส่วนลดทันที 10% ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 2566 ครับผม
คาเฟ่เครปสไตล์ฝรั่งเศสญี่ปุ่นครับ สายเครปเนี่ยห้ามพลาดเลยนะฮะ กับสูตรแป้งโฮมเมดครับ ที่ผ่านการทำอย่างพิถีพิถัน และบรรยากาศสไตล์ญี่ปุ่น ที่สายมินิมอลเนี่ยต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน นอกจากเครปที่ดีต่อใจแล้วนะ เมนูกาแฟของที่นี่เนี่ยก็ยังหอมนุ่มละมุนเช่นกันครับ มาเริ่มต้นความอร่อยกันที่เมนูเบคอนเบคอนแป้งเครปละมุนละมุนครับ top มาด้วยเบคอน burn ไฟหอมๆ กับไข่แดงเยิ้มๆ เสิร์ฟมาพร้อมกับผักสลัดออร์แกนิก ทานด้วยกันแล้วฟินไม่ไหวจ้าแซลมอน rocket ครับ ใครที่เป็นสายปลาส้มนะฮะ ห้ามพลาดเมนูนี้ครับ กับแซลมอนลมควันที่ผ่านการคัดสรรคุณภาพมาเป็นอย่างดี ทานกับแป้งสูตรเด็ดแล้วลงตัวสุดๆ ไข่กระทะครับ ทางร้านเนี่ยใส่เครื่องมาแบบจัดเต็มมีทั้งชีสเบคอนไส้กรอก และไข่ดาว 2 ฟองไปเลยครับ red berry ครับ เมนูที่เพิ่มความสดชื่นกับสีสันในวันที่สดใสนั่นเอง สตรอเบอรี่สดๆ กับซอสเบอร์รี่ครับ ที่มีความกลมกล่อม top มาด้วยคัสตาร์ดวานิลานัวๆ เข้ากันดีสุดๆ ไปเลยสตรอเบอรี่ shortcake ครับ แป้งนุ่มๆ ด้านในเนี่ยเป็นไส้เค้กชิฟฟ่อนนะครับ เนื้อเบาแบบญี่ปุ่น และสตรอเบอรี่ละมุนทุกคำที่ทานเลยล่ะครับทามาโกะเมนู toast ครับที่ครองใจใครหลาย ๆ คนมานานแสนนานขนมปังนุ่ม ๆ ที่อบมาจนหอม ผักกรอบ ๆ แบบออร์แกนิกครับ เพิ่มความละมุนด้วยสลัดไข่มายองเนสสไตล์ญี่ปุ่น และเบคอนกรอบนั่นเองนะฮะ ปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มสูตรพิเศษของทางร้านครับ เป็น Black Orange อเมริกาโน่และ Dirty Coffee ครับผม
อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับกับร้าน MARI Crepe and Coffee Roaster นะครับตั้งอยู่ที่ซอยเอกมัยซอย 10 ครับโปรโมชั่นเด็ดของรายการเราครับบอกว่ามาจากรายการเราอิ่มอร่อยครบ500 บาทรับส่วนลดทันที 10% ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 2566 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย